สวัสดีครับ ผมนายทวีวงแดง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลท่าซัก อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ดำรงตำแหน่งวันที่ 23 เมษายน 2563 หลังจากดำรงตำแหน่งแล้ว ได้ประชุมกรรมการ เพื่อจะพิจารณา การฟื้นฟูเงินกข.ค.จ.นะครับโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ชาวบ้านเขาถามเรื่องเงินกองทุน ว่าหมู่ที่ 6 มันมีเงินกองทุนหมู่บ้านไหม เงินกข.ค.จ. 280,000 280,000นะครับ แล้วก็ ผมก็ได้ ปรึกษาทางเจ้าหน้าที่พช.เขาก็บอกว่า ผู้ใหญ่มันมีรายชื่อลูกหนี้ของ หมู่ที่ 6 แล้วก็เริ่ม ลำดับเหตุการณ์จากตอนนั้นก็คือเริ่มเรียก ลูกหนี้ ที่เป็นลูกหนี้ใน ชุดนั้นนะครับ มาทำสัญญา รับสภาพหนี้ แล้วก็ได้ ผ่อนชำระ เดือนหนึ่งก็ประมาณ300บางรายที่พ่อแม่เขาเสียชีวิตแล้วเขา ลูกเขามาปิด ยอดหนี้ที่ค้างชำระอยู่ ก็จำนวนหลายราย ครับ ประชุม เรียกสมาชิกทำสัญญา รับสภาพหนี้ ก็มีการผ่อนชำระคืน ตอนนี้เงินก็เข้ามาอยู่ในบัญชีประมาณ 270,000 ประมาณนะครับประมาณ 270,000 บาทครับผม หลังจาก นะครับหลังจาก สมาชิกได้ผ่อนชำระเงินคืนให้กับ โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ประมาณ 270,000 บาท หลังจากนั้นก็ประชุม กรรมการ เพื่อจะ ตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านปากพญาขึ้นมา เพื่อที่จะให้สมาชิก ที่เป็นสมาชิกของกลุ่มออมทรัพย์ไม่น้อยกว่า 6 เดือน ได้กู้เงินยืมเงินของ โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน รายละ 5,000 บาทครับผม สมาชิก สมัครเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์บ้านปากพญาครบ 6 เดือน ก็ ทำโครงการ ยืมเงิน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน รายละไม่เกิน 5,000 บาท โดยหนึ่งสัญญา จะทำการผ่อนชำระ ทุกวันที่ 8 หน้าที่ทำการ ประชุม หมู่บ้านปากพญานะครับจำนวน 5,000 บาทก็ผ่อนชำระ 10 เดือน ต่อหนึ่งสัญญา